สวัสดีครับกลับมาพบกับ MUAYTHAI SUPERSTAR นะครับวันนี้นะครับจะขอนำเสนอเรื่องราวการชกระหว่างรถถังจิตเมืองนนท์กับนาซึกาวะเทนชินที่ชกกันไปเมื่อหลายปีก่อนแล้วเราทราบผลการแข่งขันไปแล้วนะครับ วันนี้จะขอนำเสนอการนับแต้มแบบออกอาวุธเข้าเป้าชัดๆนะฮะซึ่งก่อนจะรับชมนะครับมีข้อชี้แจงดังนี้นะครับ1การนับแต้มในคลิปนี้นะครับยึดหลัก kickboxing นะครับนั่นก็คือไม่นับการเตะต่อยที่ติดแขนแล้วก็ไม่นับเหลี่ยมมวยหรือการทำให้อีกฝั่งเสียหลักล้มแบบมวยไทยมาคิดนะครับ2ขั้นตอนการทำคลิปนี้นะครับก็คือแอดมินนะครับทำการผ่านดูแบบปกติดูแบบ slow หลายรอบอย่างละเอียดนะครับแล้วก็มีการพิมพ์ให้คะแนนลงไปนะครับจากนั้นค่อยนำมาพากย์ทีหลังนะครับ3เลขที่ขึ้นตรงตัวหุ่นของคนคนไหนนะครับหมายถึงคนคนนั้นโดนตรงจุดนั้นนะฮะ4การโชว์คะแนนแบบนี้นะครับไม่ใช่หลักสากลของการตัดสินแบบมวยอาชีพนะครับแต่ทำขึ้นมาเพื่ออยากทราบ จำนวนการออกอาวุธที่เข้าเป้าของแต่ละคนนะฮะ และข้อ5ครับคลิปนี้นะครับไม่ใช่การชี้นำว่าใครจะเป็นผู้ชนะที่แท้จริงนะครับไม่ต้องการมีดราม่าใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ต้องการนำเสนอมุมมองแบบใหม่ๆเอาละครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากแล้วครับกติกา5ยกชกแบบ kickboxing ครับ ซ้ายมือของท่านผู้ชมก็จะเป็นตัวหุ่นของรถถังนะครับขวามือก็เป็นเทนชินนะครับเอามาดูเลยครับรถถังนี่ก็กางเกงน้ำเงินครับเทนชินกางเกงขาวเตะตัดไปทีนึง โดนเฉียวๆนี่ไม่นับนะฮะ กระแทกแยบโดนเบาๆโดนถักๆไม่นับนะฮะ รถถังก็พยายามเขี่ยล่างก่อนเตะโดนเนื้อๆแล้วครับหนึ่งทีเนี่ยครับแต้มจะขึ้นแบบนี้นะครับ เทนชินกระแทกแยบได้หนึ่งทีที่บริเวณศีรษะอ้าวเตะอีกหนึ่งทีครับรถถังดูไปครับ รถถังมาถึงต้นยกหนึ่งก็พยายามเตะตัดล่างนะครับส่วนเทนชินก็กระแทกแยบนะฮะ3ทีแล้วครับเอาเตะตัดล้มลงไปครับมารถถังโดนขาทีแรกก็ล้มเลย กระแทกแยบไปทีนึงยังโดนจับนี่ครับรถถังครับต่อยคล่อมไปครับ ผมยังไม่กดให้นะมาครับได้ไป4ทีแล้วครับเตะขา อีกทีนึงครับทีที่5โอ้ยโดนตุ้ยท้องไปทีนึงครับรถถังก็เตะเจาะยางครับมายังไม่โดนหน้าเลยครับเทนชินเพราะรถถังก็ต่อยวืดไปนะ7ทีแล้วครับเคลียร์ไปอ้าวโดนกระแทกแยบยังไม่โดนจังๆเจาะยางอีกทีนึงนี่ครับหมัดขวาแม่ติดหมัดอยู่เอาเทนชินครับต่อยเข้าหน้าได้ครับเป็นครั้งที่2เทนชินโดนเตะไป 8-9 ทีแล้วครับตอนนี้เตะลำตัวทีนึงยังติดแขนถ้าติดแขนนี่ก็ไม่นับนะฮะกติกา kickboxing นี่ถือว่าในส่วนนี้ก็คือเป็นการออกอาวุธที่ไม่เข้าเป้าที่ชัดเจนนะครับ รถถังโดนลำตัวไป2โดนหน้าไป2ถีบมาไม่ถึง เตะตัดไปทีนึงยกบังได้ ยกบังอย่างชัดเจนนี่ก็ไม่นับให้นะครับเตะถึง10แล้วก็โดนเข่าลอยโอ้โหโดนลำตัวครับเป็นทีที่3เอาจะบวกหมัดไหม รถถังชวนทะเลาะครับเตะลำตัวทีนึงเทนชินก็ต่อยลำตัว รถถังนี่เหมือนกับพยายามชวนทะเลาะนะฮะสไตล์รถถังเอาโดนจับขาแล้วต่อยครับมายังครับยัง เตะติดนี้มาติดแขนนี่ครับไม่นับนะฮะ ติดแขนอีกโอ้ยโดนหมัดครับรถถัง โดนศีรษะไป3ทีแล้วนะฮะโดนในใบหน้าศีรษะนี่ก็นับรวมกันไปเลย แหมเทนชินนี่โดนบริเวณเท้านี่เยอะนะฮะโดนเตะเอ้าระวังหมัด เทนชินนี่ออกหมัดเป็นชุดนะฮะแล้วก็เหมือนกับว่าจะรอให้รถถังเตะก่อนนะครับแล้วก็จะทำการออกหมัดนะฮะ รถถังเตะลำตัวได้ทีครับเป็นครั้งที่2เตะลำตัวอีกทีนึงแม่ยังติดแขนครับเทนชินมาบวกหมัด กระแทกยับครับโดนไหมครับเป็นครั้งที่4แหมรถถังพยายามที่จะต่อยใบหน้ามั่งยังคำเป้าไม่เจอครับหมดยกที่1ครับก็จำนวนการออกหมัดแล้วโดนเข้าเป้านี่รถถังโดนใบหน้าไป4ครั้งนะครับแล้วก็ลำตัว3ครั้งนะฮะแล้วก็โดนขาไป2ทีนะฮะส่วนเทนชินนั้นไม่โดนบริเวณใบหน้าเลยนะครับโดนลำตัวไป3ทีแล้วก็โดนบริเวณเท้านี่เยอะหน่อยนะฮะ11 1 1ก็รอไป12 13แล้วนะฮะ อ่ะมาดูยก2ครับ รถถังเตะเจาะยางไปทีนึงเอ้าโดนหมัดที่หน้าไปแล้วครับ1ทีเตะลำตัวได้ทีนึงเทนชินจับขา เตะไปโอ้ยโดนหมัดครับหมาแล้วหมัดเป็นชุดครับมาเข้าบ้างไม่เข้าบ้างหมาอีกแล้วยังไม่เข้าจังๆรถถังโดนไป2ทีครับเอ้าแม่ รถถังเดินทะเลาะครับเตะไปทีนึงเทนชินก็ต่อยลำตัวไปทีนึงเอาละครับบวกหมัดกันแล้วรถถังได้1ทีครับที่หน้า ถีบโอ้โหรถถังครับโดนถีบลำตัวครับล้มเลยครับลูกนี้ ตีไปครับเอาบวกหมัดรถถังโดนไปทีนึงครับ4แล้ว5แล้วครับมาเทนชินมันแม่นนะ หลอจังหวะรถถังเตะมาแล้วก็ตามด้วยหมัดนะครับเอารถถังต่อยได้ทีนึง หมาแล้วครับหมัดเอาโดนเข่าเอาจังหวะที่แบบว่าแลกแล้วครับตอนนี้เอา เข้ามั่งไม่เข้ามั่งรถถังโดนเยอะครับ เทนชินต่อยบริเวณใบหน้านี่แม่นกว่านะฮะนี่ครับโดนอีกแล้วครับ11แล้ว12 13โอ้โหมาเป็นชุดครับ14 15ครับ อันนี้แอดมินไม่ได้มั่วนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่าผ่านการดูแบบ slow แล้วก็พิมพ์คะแนนไว้แล้วล่วงหน้านะครับแล้วก็มาบรรยายอีกทีนะครับ แม่เทนชินหมุนเอาตัวรอดมาได้ครับ โหรถถังโดนใบหน้าไปเยอะครับยกนี้15ครั้งแล้วฮะ ตอนมาเอาโดนอีกทีนึง16รถถังก็ต่อยเทนชินได้7ทีครับบริเวณใบหน้าเตะลำตัวอีกทีนึง6แล้ว เตะทีนึงแหมยังติดแขนจิ้มทีนึงสวยเข่าลอยทีนึง8แล้วครับลำตัว แหมเทนชินนี่ ต่อยหมัดแม่นนะครับแล้วก็เก็บจังหวะได้ดีครับรอรถถังเตะหรือก็ต่อยวืดมาแล้วก็จะสวนนี่แหละครับมา16ทีครับโดนหน้าครับรถถัง รถถังก็อ้าวแม่ไม่ถึงครับเข่าลอยกับถึงหน้าครับแม่ไม่โดนครับลูกนี้ รถถังเอามากมา กึ่งกึ่งจะเตะแล้วกึ่งกึ่งจะกระโดดเข่าลอยครับเทนชินก็ถอยฉากไปซะก่อนเอาบวกหมัดกันอีกแล้วโอ้โหคนละขึ้นคนละแต้ม2แต้ม โอ้โดนหมัดอีกทีนึงแม่ยังไม่จังครับ โดนครับแม่ยังไม่จัง ถักถากเฉียดๆนี่ผมไม่กดให้นะฮะ รถถังต้อนเข้ามาครับเทนชินก็ฉากหลีบหลบไปอีก หมดยกที่2ครับรถถังนั้นโดนเทนชินต่อยบริเวณใบหน้าไป17ครั้งนะครับโหโดนเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ลำตัว6ครั้งส่วนเทนชินนั้นโดนใบหน้าไป9ครั้งแล้วก็ลำตัว9ครั้งครับเอาละครับอยู่ที่ผู้ชมครับมองยังไงนะฮะให้คะแนนกันเอาเองนะครับ ยกที่3ครับ รถถังยังเดินเข้าเหมือนเดิมสูตรเดิม เตะหลุด เตะทีนึงติดแขนเอาบวกหมัดแล้วยังไม่โดนกัน รถถังก็มาอย่าหนีเข้ามา เอาโดนทีนึงแล้วเทนชินโดนไปก่อนเอานี่ครับมาหมัดเขาแม่นครับ2หมัดเข้าซ้อนๆแล้วก็รถถังเตะลำตัวได้ทีนึง รถถังเดินจี้เข้าไปเตะติดแขนโดนต่อยทีนึง เอาบวกหมัด รถถังโดนลำตัวทีนึงโดนหมัดหน้าอีกทีแล้ว4ทีแล้ว เอารถถังบ้าเลือดแล้วตอนนี้ โดนแล้วก็มาทนได้แหมมันทนได้ก็จริงแต่ว่า โดนเขาต่อยหน้าครับมามันเข้าตากรรมการเขาครับมา8ทีแล้วครับ9แล้ว10แล้วครับโอ้โห รถถังนี่ก็11แล้วด้วย เอาเทนชินพยายามที่จะรวบครับ โอ้ต้นยก3มานี่รถถังโดนใบหน้าไป11ครั้งนะฮะเทนชินโดนไป2 ก็ยังต้อนครับแม่ยังไล่ต้อนเอาตัดลำตัวไปโดนหน้าอีกทีนึง รถถังก็เล่นเป้าใหญ่ครับลำตัวครับทั้งเตะทั้งต่อยอีกทีนึง7แล้วมาดูดิว่าจะเข้าตากรรมการชาวญี่ปุ่นไหมครับแม่กติกา kickboxing นี่ก็ เรียกได้ว่าต่อยหน้าน่าจะเข้าตากรรมการมากกว่าเอา ฉากออกมาได้อีกแม่เทนชินนี่มันหมุนออกมาได้ดีจริงๆครับมันไม่ยอมติดมุมง่ายๆครับเข่าจิ้มไปจึ๊กนึงมาแล้วครับ9ทีแล้วครับ รถถังไล่ต้อนเตะเตะเบิ้ลแข้งมาแล้ว11ทีอีกทีนึงติดแขน อีกทีนึงยังติดแขนแม่ต้องรอเทนชินนี่แหละครับจับขาแล้วต่อย13ครั้งแล้วครับเข้าหน้ารถถังกระโดดเข่าไปเอา13เหมือนกันครับที่ลำตัว เอาละครับ อีกคนนึงเล่นบริเวณหน้าครับอีกคนเล่นท้องเป้าใหญ่ครับ รถถังแทงอีกทีนึง14แม่เทนชินนี่มันตีกรรเชียงหนีได้เก่งจริงๆฮะ แล้วก็ไม่ใช่หนีอย่างเดียวนะครับหนีแล้วก็เป็นการตอบโต้ที่แม่นยำครับนี่ครับแม่ทิ้งหมัดมาเอารถถังจับหักทุ่มล้มลงไปเลย โดนไป16ครั้งนะครับส่วนเทนชินโดนลำตัวไป15พยกรรมการก็เตือนครับอย่าไปใช้เหลี่ยมหักล้มแล้วก็ทับแบบมวยไทยไม่ได้ครับ ก็เพื่อนๆที่ดูอยู่ตรงนี้ก็ดูไปคิดไปนะครับว่า เป็นยังไงบ้างครับกับการให้คะแนนแบบนี้นะฮะ เอาเตะไปครับสลับซ้ายขวาไม่เข้าครับ โดดเข่าลอยแล้วก็แหมเป็นจังหวะที่เทนชินครับตัดล่างรถถังล้มไปพอดีครับแหมโดนสีข้างไปแล้วก็รถถังก็เสียหลักล้มอีกทีนึงหน้าแหมเบิ้ลไปเลยครับได้2ดอกครับหมดยกที่3ครับแหมเทนชินก็ยังต่อยใบหน้ารถถังได้เยอะอยู่ครับ ต่อยเข้าไปทั้งหมด17ครั้งนะฮะลำตัว3แล้วก็รถถังครับต่อยหน้าเทนชินได้3ครั้งแต่ว่าได้ลำตัวเยอะครับได้ไปทั้งหมด19ครั้งนะ มาดูยกที่4ต่อเลยครับมารถถังนี่โดนใบหน้าไปเยอะนะครับ3ยกที่ผ่านมา แต่ว่ายังดีครับรูปมวยนั่นก็คือเหมือนกับว่าเดินเข้าเรียกได้ว่าเดินบทฮะ ทั้งเตะลำตัวทั้งต่อยลำตัวก็ได้ลำตัวเยอะอยู่ รถถังก็เดินจี้เข้าไป ตัดลำตัวต่อยหน้ามาโดน2หมัดคนละหมัด2หมัด เตะลำตัวแม่ยังติดแขนครับ คือเหมือนกับว่าเตะลำตัวแล้วก็เทนชินครับยอมเอาแขนที่จะมาบังไว้นะครับแต่ก็เรียกได้ว่าแข็งแรงครับแขนไม่ล้าครับก็ยังต่อยได้รุนแรงอยู่นะฮะ รถถังจี้มาต่อยลำตัวอีกทีนึง เทนชินอัปเปอร์คัตมาอัปเปอร์คัตทีนึงโอ้โหโดนครับรถถังเมื่อกี้นี้ โดนหน้าไป2ทีแล้วเทนชินโดนไป3ครับมายกนี้รถถังมาถึงต้นเกมทำได้ดีครับเทนชินโดนเยอะกว่าแล้วครับเอาบวกหมัดกัน ยังถาก หมุนตัวโอ้โหสวยงามครับแหมต้องให้เครดิตมันเลยครับลูกนี้ หมุนตัวตวัดแล้วก็เอาส้นครับฟาดหน้ารถถังไปครับ โดนนะครับดอกเมื่อกี้นี่โดนนะ เทนชินถากมาโดนเตะลำตัวทีนึง เอาแล้ว จังหวะเข้ามุมต้องบวก โดนเข่าบ้างนี่แน่ขาไว้โชว์เลยโดนไป4แล้ว เอาโดนลำตัวแท้ๆครับแหมเทนชินไปฟ้องกรรมการครับ บอกป๋าดูหน่อยโดนน้องชายผมอ่ะแหม รถถังก็เหมือนก็โวยๆครับแบบขี้ฟ้องนี่ว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ อ๋อ แหมเทนชินโดนเข่าที่ท้องนะครับไม่ได้โดนต่ำกว่านั้นเลยนะแหมดูนะครับแท็กติกฮะ แท็กติกกับตุกติกนี่ก็ต่างกันเพียงนิดเดียวนะอ้าวแล้วรถถังก็แบบหันมามองแฟนเจ้าถิ่นครับดูครับดูฟ้องฮะ เดินสู้ต่อเอ้าโดนหมัดอีกทีนึง ต้องระวังครับหมัดมันแม่นจริงนะฮะเทนชินนี่ ถีบทีนึง รถถังเข่าลอยเอาแล้วครับโดดโยนเข่าไปทีนึง เตะลำตัวเอาแล้วครับ วงในมีไหมกรรมการไม่ยอมครับแหมไม่ให้เข่ากันเลย ก็ รถถังนะครับ ทำลำตัวได้ชัดเจนกว่านะครับเกือบทุกยกเลยครับเท่าที่สังเกตยกนี้ก็เทนชินโดนไป5ทีแล้วนะ กอดบ่อยกรรมการก็แยกไว้ครับไม่ต้องเด็กเข่ากันครับเอาโดนขโมยต่อยอีกแล้วรถถังอีกทีนึงยังไม่เข้าจังๆครับ จับขาได้ครับมาทำอะไรไม่ได้ครับ หมดยกที่4ครับมายกนี้ก็อาจจะออกอาวุธกันนิดเล็กน้อยนะฮะรถถังก็โดนใบหน้าไป5ครั้งนะครับ ส่วนเทนชินก็โดนไป3ครั้งครับลำตัวครับรถถังทำได้ดีกว่าครับทำได้7ครั้งนะฮะแล้วก็เทนชินโดนไป2ครั้งนะฮะ ลูกเกมก็ยังเป็นรถถังเดินเข้าหาแล้วก็พยายามบดขยี้ครับ อ่ะมาดูครับยกสุดท้ายยกที่5เตะก่อนเลยมาถึงเอ้าโดนหมัด1ทีแล้วมาแล้ว2ทีครับเทนชินโดน1รถถังโดน3ครับมา 3-2ครับตอนนี้ เทนชินบวกหมัดนี่แม่นครับเอาอีกทีหนึ่ง4 5โอ้โหมา 6-7แล้ว โอ้โหหมัดแกแม่นครับ นี่ดูสโลนะครับถึงกดคะแนนให้นะครับว่ามันโดนจริงครับอ๋อลูกนี้ถากหน้าไปครับแหมต้นยก5มาแป๊บเดียวครับเทนชินครับ ต่อยโดนหน้ารถถังไป8ครั้งแล้ว รถถังก็ต่อยเทนชินได้3เอ้าหมัด ยังติดอยู่เอาโดนครับ5เอารถถังครับโดนไปอีกแล้ว10ลำตัว พยายามเข่าพยายามเตะนี่ครับลำตัวโดนไป5ครับเทนชินโดนหน้าครับลูกนี้การคอสวยครับขึ้นไป6แล้วรถถัง โดนอีกทีนึงครับ7เอาพยายามไล่มาครับให้มันโดนหน้าเยอะๆบ้าง นี่แหละครับต้องเตะต้องเข่าที่ลำตัวเทนชินโดนไป10 11เอาบีเข้ามาครับลำตัวเราก็ได้เยอะ ก็อยู่ที่สายตากรรมการแล้วครับแหมตลอดตั้งแต่ยก1ถึงยก5นี่ฮะ ว่าเขาจะมองยังไงนะครับอันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับการให้คะแนนของกรรมการนะครับการนับแบบนี้นะครับต้องบอกอีกทีนะครับ13นะครับโดนหน้าครับรถถังเทนชินโดนไป8ลำตัวโดนไปเยอะครับโดนไป13ทีแล้ว เอ้าหมัดมั่ง รถถังพยายามจี้ไปครับ เรียกได้ว่าเดินจี้รอบเวทีแล้วครับทุกสี่มุมเลย เทนชินก็หมุนอยู่นั่นแหละไม่ยอมปะทะลงโอ้ยโดดเข่าร้อยลูกนี้ครับโดนคางครับ เตะทีนึงยังติดแขน ยก5แล้วครับก็เริ่มล้าบ้างครับเอาโดนหน้าอีกทีนึง20แล้วครับโดนหน้าครับรถถังโอ้ยกนี้ครับ แต่โอ้โดนเตะตัดหักล้มไปอีกทีนึง แต่ลูกเกมก็รถถังก็เรียกได้ว่าเดินบทขยี้ครับ เตะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างโดนแขนบ้างก็พยายามแล้วฮะ เทนชินก็โดนลำตัวไปเยอะครับโดนไป17ครั้งนะฮะโดนหน้าไปแค่9เอ้าลำตัวเข้าอีกทีนึงชัดเจน18อีกทีนึงหน้า19เอ้า โอ้หมัดเขาแม่นมาแล้วครับ21เอ้าบวกหมัดกันนั่นโอ้ยเทนชินครับมีเตะก้านคอครับแหมยังมีแรงครับทั้งคู่เอาบวกหมัดอีกแล้วโอ้ยหมุนหมัดครับแบ็คโบครับ24ครับ เตะทีหลุด ถายกแล้วฮะ หมดยกที่5ครับโอ้โหยกนี้ครับรถถังก็โดนไปเยอะครับ โดยรถถังนี่โดนใบหน้าไปทั้งหมด24ครั้งนะครับเทนชินโดนไป12ครับแต่ว่าลำตัวเทนชินโดนเยอะครับโดนไป20แล้วก็โดนขาไปฝั่งละข้างนะ2ที ก็จากการรวมคะแนนครับทั้งหมด5ยกนะครับก็ตัดสินเป็นการเสมอกันนะฮะเอาครับมาดูครับมียกต่อเวลาพิเศษครับยกหนึ่งนะ ต้องชกกันเป็นยกที่6นะฮะเอามาดูต่อเลยนะครับว่าจะ ลักษณะคะแนนแบบนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ มาดูยกตัดสินครับ รถถังมาถึงเดินจี้โดนอีกแล้ว1หมัดโอ้บวกหมัดกันครับ 3-1 เทนชินมาเป็นชุดครับซ้ายขวาสลับ รถถังเดินเข้าไปครับเน้นลำตัวครับเตะเอ้าบวกหมัดกัน เทนชินโดนไป2รถถังโดน5ครับ อุตลุดแล้วตอนนี้ซ้ายขวาครับรถถังเดินบี้ เทนชินกระแทกยับโดนอีกทีนึงครับแหมหน้าสะบัดเลยครับรถถัง กรรมการก็จับแยกออกมาครับ ยกนี้ทำอะไรได้ต้องรีบทำเลยครับ ถ้าน็อกได้ยิ่งดีเอ้าแม่ กอดคอล้มกันไปทั้งคู่ฮะรถถังโดนไป6ทีแล้วครับแล้วก็เทนชินโดนหน้าไป4โดนลำตัวไป3เท่าที่สังเกตนี่เทนชินจะโดนลำตัวทุกยกนะครับแล้วก็โดนเยอะด้วยนะ ก็เป็นเป้าใหญ่ครับเอาโดนหน้าทีรถถัง7แล้วเร่งเครื่องขึ้นมา5เตะก้านคอติดแขนครับ เตะทีติดแขนเอาเข้าแล้วทีนึง นี่ครับเทนชินครับดูหมัดมาเป็นชุดครับแหมไม่โดนสักหมัดเมื่อกี้นี้ เตะยังติดแขนติดขาเตะทีนึงดึงหลบสวยครับรถถัง นี่ครับมาเทนชินพยายามที่จะโยนเข่ารถถังเห็นว่ายืนขาเดียวแล้วก็พลิกเหลี่ยมล้มลงไปเลย เริ่มลุกช้าแล้วครับเทนชินเอา รถถังก็เดินบี้เข้าไปครับ ตัดขาล้มมาไม่มีอะไรครับ ลักษณะแบบนี้นี่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการให้คะแนนของ kickboxing นะฮะไม่ว่าจะเป็นการล้มอยู่ด้านล่างหรือว่าจะมีอาการแบบ ลุกช้าอะไรไม่มีผลนะ นี่ครับตัดลำตัวเอาแล้วจังหวะบวกหมัดการเทนชินแม่นนะฮะขึ้นไป9ครั้งแล้วฮะ เตะลำตัวได้ทีนึงครั้งที่7รถถังเอาโดนอีกทีครับ10 11มาแล้วครับมาหมัดก็แม่น มาอีกแล้วครับ12รถถังเตะลำตัวโอ้มีหมุนหมัดครับแต่วืดครับเทนชินต่อยสวยครับเมื่อสักครู่นี้มาเป็นชุดแล้ว14 15โอ้ยหน้าหงายเลย เอา16แล้วรถถังระวัง17เอ้ยมาหมุนตัวอีกแล้วครับแต่ว่ายกขาไม่ขึ้นครับเฉี่ยวลำตัวไปครับ โอ้รถถังโดนไปเยอะเลยครับยกนี้17ทีครับบริเวณใบหน้าแล้วก็เทนชินโดนไป9ครับ โอ้ยมาอีกแล้วครับ18 19ครับ20แล้วรถถังบี้เข้าไปครับแหมเอาไว้ระวังวัดมีครับมีหมุนหมัดเอาลงไปคลุกกันอีกทีนึง ถ่ายยกแล้วเอาว่าโดนอีกหมัดหนึ่ง21เอาหมดยกสุดท้ายครับยกตัดสินครับยกนี้ เทนชินก็เรียกได้ว่าโดนหน้าไป9ครับก็คือโดนน้อยทุกยกนะฮะ ส่วนรถถังโดนหน้าไปเยอะครับโดนไป21ครั้งนะฮะแล้วก็ลำตัวเทนชินโดนเยอะครับโดนไป8ทีรถถังโดนไป2นะครับก็ มาดูการให้คะแนนนั้นในยกนี้นะครับว่ากรรมการบนเวทีแล้วก็ด้านล่างจะตัดสินให้ใครเป็นผู้ชนะนะฮะ ก็แล้วในยกตัดสินนี่เองนะครับกรรมการทั้ง3ท่านก็ให้ทางเทนชินนาซึกาวะครับชนะรถถังไปทั้ง3เสียงนะฮะ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับที่แอดมินพยายามที่จะทำลักษณะเหมือนโชว์แต้มขึ้นมานะครับซึ่งการชกในไฟนี้นะครับผ่านมาหลายปีแล้วนะครับก็ใครยังไม่เคยดูเวอร์ชันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าน่าจะได้มุมมองอะไรอีกมุมมองหนึ่งนะฮะก็แอดมินไม่ได้ขอเหมือนว่าเป็นการชี้แนะนะครับว่าใครสมควรผู้ชนะนะครับถ้าเกิดมานับแบบนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเน้นการนำเสนอแบบนี้ละกันนะฮะก็ อาจจะมองได้หลายแบบนะครับแล้วแต่มุมมองนะฮะส่วนรถถังก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีแล้วนะครับเป็นฝ่ายเดินเข้าหาแล้วก็บดเข้าไปตลอดนะครับทำให้เทนชินนั้นก็มีป้อแป้บางจังหวะบ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดดูตามตัวเลขนี้ก็จะเห็นได้ว่าเทนชินนั้นมีความแม่นยำในการต่อยใบหน้ามากนะฮะแล้วก็ มันเป็นจุดสำคัญของการให้คะแนนแบบ kickboxing นะฮะแล้วก็เราก็โดนต่อยเยอะกว่าจริงๆนะฮะส่วนรถถังก็เรียกได้ว่าเตะต่อยเข้าลำตัวเป็นหลักนะครับก็เรียกได้ว่าเทนชินโดนไปเยอะนะฮะกรรมการก็อาจจะมองในจุดนี้นะครับว่ารถถังก็ทำได้เหมือนกันนะครับก็เลยมีการเสมอกันเมื่อตอนครบ5ยกไปนะฮะ แล้วก็หลังการชกนะครับเทนชินก็ร้องไห้แล้วก็เหมือนกับว่ามีการแปลบทสัมภาษณ์ออกมาครับก็คือเหมือนกับเขายอมรับว่าเขาน่าจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้รถถังมากกว่านะครับอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะฮะแล้วแต่ความคิดของนักมวยเขานะครับส่วนกรรมการที่ตัดสินให้คะแนนก็อาจจะมีวิธีการหรือมุมมองที่อาจจะ คล้ายๆกันนับแต้มแบบคลิปนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ได้นะเอาเป็นว่าดูคลิปนี้แล้วก็อย่าซีเรียสหรือดราม่าในเรื่องของการนำเสนอแอดมินแบบนี้เนาะก็เรียกได้ว่าการดูมวยที่แท้จริงเขาก็ดูกันแบบรวดเดียวแหละแล้วก็ให้ ดูลักษณะภาพรวมในยกนั้นๆนะครับว่า ใครได้เปรียบเสียเปรียบกันนะฮะไม่ได้ไม่มีขึ้นแต้มให้กรรมการดูอะไรแบบนี้หรอก เอาไว้มีคู่ดราม่าอื่นๆในอดีตนะฮะคู่ไหนน่าสนใจเดี๋ยวแอดมินจะมาทำแบบนี้อีกแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ก็ถ้าชื่นชอบสไตล์ในการทำคลิปในการวิเคราะห์เรื่องต่างๆเกี่ยวกับมวยไทยนะครับก็อยากจะให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ในคลิปถัดไปครับก็มีของดีที่จะนำเสนอแบบนี้อีกเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ